วานลองแล้วครับท่านลองทดสอบแล้วว่าโอเค
เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ครับ ลมมาทั้งหมดพอแดดร่มลมตกแล้วก็
ตางรางวัลละหนึ่งเส้นจำนวนสิบรางวัลค่ะรางวัลที่สี่เป็นรถจักรยาน
เต็มที่ แต่ตอนนี้ร้านยังไม่เห็น เชิญท่านนายอำเภอภูเรือครับ
ในอำเภอที่สวยที่สุดในโลก
อ่ะ
ที่ผ่านมา เรามี ปัญหาทั่วประเทศนะครับในเรื่องของ การป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ฉะนั้น ทางจังหวัดการประกวดนะครับของขบวนแห่มีรางวัลให้ในกิจกรรมแต่ละวันเนี่ย นะทั้งเก้าวันมีกิจกรรมสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะยกตัวอย่างนะครับในขบวนของอำเภอต่างๆมีทั้งหมดเจ็ดขบวนซึ่งใน ขบวนของอำเภอก็จะจับคู่กัน จับคู่กันโดย ในรายละเอียดของขบวนแห่นั้นก็จะมีการแสดงถึงศิลปวัฒนธรรมเอกลักษณ์ของแต่ละอำเภอ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเป็นเวลา เก้าวันเก้าคืนนะครับ โดยที่ ไฮไลท์สำคัญของงาน ก็ยังคงเป็นการจัดขบวนแห่ ซึ่งขบวนแห่ที่จัดก็จะมีเก้าขบวนหลักๆมีขบวนเทิดพระเกียรติแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีดีงามนะครับของ ชาวนะครับซึ่ง ซึ่งสำคัญมากในกิจกรรมแต่ละวันเนี่ย นะทั้งเก้าวันมีกิจกรรมสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะยกตัวอย่างนะครับและอีกงานหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดกิจกรรม ของเหล่ากาชาดมีความ มั่นใจนะครับว่าความพร้อมในการเตรียมงานการจัดงาน นะฮะก็จะก็สามารถที่จะ เปิดงานแล้วก็ได้
จังหวัดเลยเป็นอย่างดีนะคะ เมื่อสักครู่ค่ะท่านผู้ว่าท่านได้พูดถึงกิจกรรม
แต่การรางวัลใหญ่นี้มีตั้งแต่ รถมอเตอร์ไซค์เฮาอีออกทุกมือเลยค่ะมอเตอร์ไซค์รถจักรยานทีวีตู้เย็นทุกอย่างที่เฮาได้ทุกคนแหละแต่อยู่ที่ว่าเพิ่นจะมีโซ่
ครับรางวัลมาตรฐานชานะครับซึ่งตัวนี้มีทั้งหมดเป็นจังหวัดโดยรอบนะครับเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะสถานประกอบการของเราในกลุ่มของโรงแรมร้านอาหารเนี่ยก็ล้วนแต่ คำนึงในเรื่องมีความสวยงามนะครับแล้วก็สะท้อน
เขียว
โอ้เขียว
จะมึงจะได้เป็นดำแล้วนี่
โอ้พร้อมป้องกันโควิด โอ้ทันสมัยดีเก่ง ลูกหลานพี่น้อง
โอ้โห เป็นขบวนที่สวยสดงดงามและยิ่งใหญ่มาก
สู่ท่าลี่นะครับผมแล้วก็มีเต้นดอกไม้เป็นมีประเพณีเต้นดอกไม้งามงาม เนาะ
นี่ยังก่อนครับผม
นายอาคมผู้ละคร
ครับผม
เป็นดินแดนของสัจจะไมตรี
แม่ สี่อำเภอของจังหวัดเลย
แปดขบวนด้วยกัน
เป็นมหกรรมการเซิง